ทานแกงโฮะกันค่ะ อาหารเหนืออร่อยมาก ต้มหน่อให้สุกกันก่อนนะคะ วันนี้จะทำแกงโฮะกันนะคะ ก็จะมีแกงเผ็ดหน่อไม้ดองนะคะ ลงไป ผัดลูกชิ้นนะคะ แกงฮังเลค่ะ ส่วนผสมของแกงโฮะนะคะ จะมีประมาณนี้ ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่วพวง ตามด้วยผักชะอมนะคะ ตำลึงนะคะ ดอกแคค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ได้แล้วค่ะ แกงโฮะหอมๆ อร่อยมาก ทานแกงโฮะกันค่ะ อาหารเหนืออร่อยมาก